พวกแมลงกินใบ เพลี้ย ไรแดง แมลงหวี่ขาว ช่วยลดจำนวนได้อย่างต่อเนื่อง และปลอดภัยกับผู้ใช้สัตว์เลี้ยง รวมไปถึงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากัปตันเมทาบิวพร้อมใช้งาน เดี๋ยววันนี้คุณหนึ่งจะพาไปรู้จัก แล้วก็จะบอกวิธีการใช้งานครับ วันนี้ที่ 24 กรกฎาคม 2568 กัปตันเมทาบิวที่คุณหนึ่งได้มานะครับ ได้มีการพัฒนามาใหม่เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นซองเมทาไรเซียมและบิวเรียรวมผสมกันครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวด้านในที่เขาผสมน้ำมาเป็นยังไง นี่จะออกมาเป็นสีดำๆแบบนี้ แล้วยังไงล่ะ ว่ามันจะพร้อมใช้งานทุกคนดูอันนี้คุณหนึ่งผสมไว้แล้วนะครับ เกิน 30 นาทีมาแล้วนะครับดูดิตรงนี้จะเป็นส่วนใสๆนะครับ ไม่ได้มีความขุ่นเห็นด้านล่างนี้ไหมครับ นี่คือความขุ่นความขุ่นตรงนี้มันคืออาหารเชื้อ ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องนำไปผสมเพื่อฉีดพ่น ตรงนี้มันอาจตันหัวฉีดทุกคน เวลาเราใช้งานเราสามารถค่อยๆรินเอาแต่น้ำตรงนี้ครับไปใช้งานนะฮะรวมกับน้ำหรือรวมกับพวกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอื่นๆก็ได้นะครับ เราไม่ต้องใช้ตรงนี้นะครับร่วมไปด้วยนะครับ สามารถล้างทำความสะอาดเทใส่ใต้ต้นไม้ได้ยังมีประโยชน์อยู่นะครับและตอนนี้ปริมาณ1ซองที่เห็นอยู่นี้นะครับมีปริมาณที่ 500 กรัม สามารถผสมกับน้ำได้ถึง 200 ลิตรครับเราสามารถลดอัตราส่วนการใช้งานตรงนี้ได้ครับการใช้กับน้ำ 20 ลิตร โดยใช้เมทาบิลนี้ 50 กรัม หรือว่า 4 ช้อนโต๊ะนั่นเอง ผสมให้เข้ากันพักทิ้งไว้ 15-30 นาที แล้วค่อยนำไปใช้งานนะครับ เพื่อประสิทธิภาพของการกำจัดแมลงปากกัดและแมลงปากดูดได้อย่างชัดเจน ควรไปจัดการกับกลุ่มที่เป็นตัวอ่อน ตัวเพิ่งเกิด ตัวไม่แข็งแรง ตัวภูมิคุ้มกันต่ำตัวที่เป็นบาดแผลหรือว่าตัวที่อ่อนแอนั่นเองนะครับ จะไม่ชัดเจนกับกลุ่มที่เป็นแมลงตัวโตเต็มวัย ตัวพร้อมเจริญพันธุ์ และตัวที่แข็งแรงนะครับ เมื่อใช้ไปแล้วเพื่อการป้องกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราควรเฝ้าสังเกตนะครับว่ามีแมลงนะครับอพยพเข้ามาด้วยหรือเปล่า ถ้ามีการอพยพเข้ามา เราควรมีการป้องกัน หรือหาแผนสำรองไว้ด้วยนะครับ ใช้แต่เมทาบิวอย่างเดียวอาจจะเอาไม่อยู่นะครับ และราคาที่เห็นตอนนี้จะเห็นได้เฉพาะในคลิปนี้และเดี๋ยวนี้เท่านั้นนะครับ ใครที่ไม่เห็นพิกัดที่ขึ้นในหน้าคลิป ให้กดติดตามคุณหนึ่งไว้ แล้วก็ส่งข้อความมาเดี๋ยวคุณหนึ่งจะส่งรายละเอียดไปให้ครับ